สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า เมนูตี้น้องได้วันนี้ก็คือตำมะม่วงใส่ฮ้าแห้งหรือว่าปลาแห้ง อันนี้น้องก็ได้ปอกมะม่วงแล้วก็สับเรียบร้อยแล้วนะเจ้า แล้วก็ได้ซอยหอมแดงใส่ลงไปตวยแล้ว ในส่วนของพริกตี้น้องจะใจ๊ก็จะใจ๊เป๋นพริกป่นนะเจ้า แล้วก็จะมีเกลือผงนัวใส่ลงไปตวยแล้วนะเจ้า แล้วก็จะมีฮ้าแห้งหรือว่าปลาแห้งป่นนะเจ้า แล้วก็ใส่ทุกอย่างลงไปในครก แล้วก็ใส่ในส่วนของมะม่วงกับหอมแดงตี้เฮาได้สับแล้วลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาฮ้าลงไป แต่ละตี้แต่ละภาคก็อาจจะทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่เวลาน้องทำน้องก็จะทำประมาณนี้เลย แล้วก็มาตำหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น ชิมรสดู ขาดเหลือหยังก็ใส่ลงไปเพิ่มได้ เมนูนี้กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ตึงลำแต๊นะเจ้า เอาไปกิ๋นกับผักละผักแคนี่ตึงเหมาะแต๊ๆ เลย หรือว่าจะเอาไปกิ๋นกับผักลวกนี่ก็ตึงลำ บ้านน้องถ้ามีดอกอาว เอาดอกอาวมาลวกกิ๋นกับนี่ลำขนาดเลย แต่ช่วงนี้บ่ค่อยมีนะเจ้า ดอกอาวก็คือดอกกระเจียวนะเจ้า ถ้ามีนี่เอามากิ๋นกับนี่ลำขนาดเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถทำต๋ามได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า